โอ้วันนี้นะคะมาพบกับช้างนะคะ แล้วก็พี่ไดโนเสาร์นี่วันนี้มีไดโนเสาร์นะคะ หัวโตสองตัวนะคะ จะมากินพี่ช้างนะเนี่ย จะมากินช้างตัวเล็กตัวใหญ่กัน นี่ไม่รู้ว่า นี่ เจ้านี่นะคะสองตัวนี้จะกินช้างได้หรือเปล่า หรือว่าจะโดนช้างกินกันแน่ เดี๋ยวมาดูว่าจะคาบช้างได้หรือเปล่านะคะ มาดูกัน น้องๆว่า ไดโนเสาร์สองตัวนี้จะกินช้างได้หรือเปล่า นี่โหโอ้ช้างก็ร้องเลยค่ะ นี่ มาดูกัน นี่ค่ะ นี่อ่าจะกินช้างค่ะ จะกินช้างอ่าโอ้ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่านะคะนี่ โอ้นี่จะกินช้างได้หรือเปล่า ลองดูสิว้าอ่าอ่าอ่าโอ้อ่าอ่าอ่าโอ้โห เหมือนจะกินช้างไม่ได้นะคะ กินได้หรือเปล่า นี่อ่าโอ้โห เหมือนจะกินช้างไม่ได้เลยค่ะเนี่ยอ่าโอ้ ไดโนเสาร์กินช้างได้แล้ว นี่โอ้โห กินช้างได้ด้วย โอ้โห ช้าง ช้าง เอาโห มาไดโนเสาร์ตัวนี้บ้าง โอ้ นี่อ่าจะกินได้หรือเปล่าอ่าโอ้โห ช้างก็ดิ้นใหญ่เลย โอ้โห จะกินช้างได้หรือเปล่า โอ้โห นี่ โอ้ กินช้างได้หรือเปล่า โอ้ กินช้างได้นะคะนี่ โอ้อร่อยมากเลยอ่าอ่ากินช้างตัวนี้ได้หรือเปล่าอาบอาบโอ้กินตัวนี้ก่อนละกัน นี่ โอ้ นี่ค่ะโอ้ กินได้นะคะนี่งับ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  นี่กินได้หรือเปล่างับโอ้โหช้างตัวใหญ่นะคะไดโนเสาร์ตัวนี้กินไม่ได้นะคะนี่โอ้อาบงับงับงับโอ้โหต่อสู้กันแล้วค่ะนี่นี่นี่โอ้โห ตัวนี้ละกัดหูกัดหูช้างอ่า อืมกัดหูช้างโอ้ สรุปนะคะพี่ไดโนเสาร์กินช้างตัวใหญ่ไม่ได้นะคะ นี่กินช้างตัวใหญ่ไม่ได้ ต้องไปแล้วน้องๆอย่าลืมกดติดตามชมไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งไว้เลยจะได้ไม่พลาดนะคะไปแล้วค่ะน้องๆบ๊ายบายค่ะ